สวัสดีอาจารย์ที่เคารพทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาววริยา องค์วิมลการ รหัสนักศึกษา 6230611030 ค่ะ สาขาวิชาการคอมพิวเตอร์ วิทยาลัยการคอมพิวเตอร์นะคะ วันนี้จะมารายงานผลการฝึกงานณบริษัท Inspire Marketing ค่ะ ระยะเวลาการฝึกงานวันที่ 20 พฤษภาคม ถึง 19 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ภาคเรียนที่ 3 ปีการศึกษา 2566 ค่ะ ประวัติของบริษัทนะคะ เริ่มทำการตลาดมาตั้งแต่ปี 2010 โดยเน้นการทำการตลาดแบบออฟไลน์ และการสร้างแบรนด์ผ่านสื่อทีวีและสื่อออนไลน์นะคะ จนได้รับความเชื่อถือให้เป็นที่ปรึกษาด้านการตลาด โดยมีลูกค้าจะเป็นทั้งเอกชนและองค์กรรัฐค่ะ จนช่วงโควิดนะคะ มีลูกค้าหลายคนต้องการเปลี่ยนฐานลูกค้า จึงได้มีการจดทะเบียนบริษัทลูกที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ เพื่อรองรับการปรับโฉมธุรกิจจากลูกค้าต่างชาติมาเป็นลูกค้าคนไทยค่ะ แล้วก็จะมีงานของลูกค้านะคะ หลักๆก็จะเป็นแบรนด์เสื้อยืด PP Design ค่ะ ซึ่งทางเราก็ทำตั้งแต่การคิดคอนเทนต์ ทำกราฟิก ตัดต่อวิดีโอ แล้วก็ถ่ายวิดีโอ รวมไปถึงดูแลเพจเสื้อซิ่ง by PP Design นะคะ แล้วก็จะมีงานของบริษัทเองก็คือเป็นงานคอสเพลย์นะคะ หน้าที่ของหนูก็จะมี ดูแลเพจ Mayu Cos by Inspire Marketing ค่ะ จะเป็น Facebook Fanpage ค่ะ ตำแหน่งงานของหนูนะคะ ก็คือตำแหน่ง Graphic Designer ก็ทำตั้งแต่ คิดคอนเทนต์ หากระแสหาเทรนด์ในช่วงนี้นะคะ เพื่อมาเป็นไอเดียในการทำกราฟิกหรือวิดีโอค่ะ โดยโปรแกรมที่หนูใช้ก็จะมีตั้งแต่ Photoshop ใช้ Illustrator บ้าง แล้วก็มี After Effects ทำงาน Motion นะคะ แล้วก็มี Canva ส่วนมากจะใช้ เพื่อใส่ฟอนต์นะคะ บริษัทก็จะมีบัญชี Canva Pro ให้ค่ะ แล้วก็ใช้ CapCut ตัดวิดีโอ แล้วก็ใช้ Procreate นิดหน่อยค่ะ แล้วก็ทำหน้าที่คิดคำบรรยายของโพสต์ในแต่ละโพสต์ของลง Facebook นะคะ แล้วก็มีหน้าที่อื่นๆ เช่น ดัดแปลงหรือว่า ตัวมาสคอตการ์ตูนของบริษัทค่ะ แล้วก็มีหน้าที่ตรวจทานคำผิด หรือว่าประสานงานกับ น้องฝึกงานอีกคนที่เป็นแอดมินเพจค่ะ จะเป็นหน้าที่หลักๆของเขาเลยค่ะ แล้วก็งาน กราฟิกที่หนูทำช่วงก่อนวันงานคอสนะคะ ก็จะมี โค้งสุดท้ายของการจองบัตรค่ะ แล้วก็จะมี เปิดรับสมัคร คอสเพลย์ performance ค่ะ ก็คนในรูปก็คือผู้ที่ชนะการประกวดของงานมายุคอสรอบที่ผ่านๆมานะคะ ก็งานมายุคอสครั้งล่าสุดนะคะ ก็คือครั้งที่ 5 จัดเมื่อวันที่ 22 มิถุนาค่ะ แล้วก็จะเป็นกราฟิกประกาศรายชื่อผู้โชคดีกิจกรรมล่าป้ายนะคะ อันนี้จะเป็นกิจกรรมของทาง Southern Media ที่เขามาร่วมกับเราในปีนี้ค่ะ สปอนเซอร์หลักๆของเราจะมี Dicoco Patriot แล้วก็ Southern Media นะคะ แล้วก็ทางขวาก็จะเป็นปิงโกสำหรับคนที่เป็นนักคอสเพย์ค่ะ ก็คือเป็นการติ๊กว่าเคยมีประสบการณ์ตรงกับข้อไหนบ้างค่ะ ก็จะมีตั้งแต่เคยเซตวิกเอง เคยสะดุดหกล้มในงาน สะดุดปลั๊กในงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นการปั่นนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีงานกราฟิกเป็นการแซะกระแสเชื่อมจิตนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นกราฟิกในการเคาน์ดาวน์นะคะ ปกติจะมีกราฟิก7 วันก่อนถึงวันงาน อีก 6 วันเจอกัน 5 วันเจอกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันสุดท้ายก็จะเป็นรูปนี้ค่ะ แล้วก็ทางขวาก็จะเป็นกราฟิกโปรโมท VTuber ที่จะมาร่วมในงานคอสเพย์นะคะ ก็จะมีจอ LED ฉายด้วยค่ะบนเวที ค่ะ ก็จะเป็น VTuber จากค่าย Snack Bar นะคะ แล้วก็จะมีจากค่าย 2 คนนะคะ เป็น Maxis กับทาคิยะเป็น VTuber คู่ค่ะ แล้วก็มีวีเดียวอีก 4 ท่านค่ะ แล้วก็จะมีกฎการเข้าร่วมงานค่ะ อย่างเช่นห้ามทะเลาะวิวาทภายในงาน ห้ามพกอาวุธจริง ห้ามล่วงละเมิดร่างกายผู้อื่นอย่างเงี้ยค่ะใช้กระแสของอนิเมะดังเหมือนกันค่ะ เป็นอนิเมะแนวตลกชื่อกินทามะค่ะ แล้วก็ข้างขวาก็จะเป็นบัตรการเข้าร่วมงานกราฟิกตรงนี้หนูไม่ได้ทำนะคะ แต่ว่าหนูมีหน้าที่คอยเช็ค QR code ว่าแต่ละใบอะค่ะหมายเลขตรงกันจริงวิดีโอที่ทำนะคะ ก็จะเป็นเหมือนวิดีโอเขาดาวขึ้นจอ LED ค่ะ เป็นการนับเลขถอยหลังนะคะ พอนับเสร็จเกสหรือว่ากรรมการที่ว่าตัดสินการประกวดคอสเพย์นะคะ เขาก็จะขึ้นมาแสดงบนเวทีค่ะ ซึ่งก็จะมี 3 ท่านด้วยกันค่ะ จะเป็นงาน ตัดต่อวิดีโอใน CapCut นะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นงาน motion graphic ค่ะ อันนี้ก็จะมี 3 ขนาดด้วยกันค่ะ เป็นขนาดของ จอในเซ็นทรัลค่ะ อันนี้จะเป็นขนาดของ Facebook นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น ขนาดของจอ LED บนเวทีค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการเตรียมสถานที่ก่อนวันงานนะคะ ก็คือเซ็นทรัลเขาจะเปิดให้เราเข้าตอน 4 ทุ่มค่ะ ก็ หนูทำหน้าที่ตั้งแต่ เอาโต๊ะเอาเก้าอี้มาจัดวาง แล้วก็คลุมผ้าแต่ละขาของโต๊ะของเก้าอี้นะคะ แล้วก็ ตั้งแต่ทำบัตรสตาฟตั้งแต่ตอกตาไก่ ตัดกระดาษร้อยริบบิ้นนะคะ ให้มันเป็นเงื่อน ก็ ขนอุปกรณ์เกี่ยวกับเวทีนะคะ ค่ะก็ นี่เป็นสภาพ ตอนจัดงานนะคะ หนูได้อ่านมานิดหน่อยค่ะ ก็ตอนวันงานนะคะ หนูทำหน้าที่อยู่บูธรับฝากกระเป๋าด้วยค่ะ หนูก็จะใส่เสื้อของสตาฟตามในภาพเลยนะคะ แล้วก็ เขาจะมีสายวัดตัวหรือว่าเป็นตลับเมตรให้เราไปวัดขนาดของกระเป๋านะคะ ว่าเป็นไซส์ S M L หรือว่า XL นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศงานค่ะ แต่ว่าหนูไม่ได้ตัดต่อเองนะคะ ทางทีมงานเขาตัดต่อไว้ให้ ต่อไปก็จะเป็นงานกราฟิกที่หนูทำหลังจากวันงานคอสจบไปนะคะ ก็จะมี ทาย item ในอนิเมะแล้วก็จะมีอักษรไขว้จากอนิเมะนะคะ ก็จะเป็นคำศัพท์จากชื่อตัวละครสถานที่หรือว่าคำสำคัญต่างๆอะค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการทายตาหูปากของตัวละครอนิเมะนะคะ โดยมาในธีมของตู้สล็อตค่ะ แล้วก็จะเป็น ทายสถานที่ในอนิเมะ อันนี้หนูก็จะทำเป็นธีมของ เกมพิกเซลนะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นกราฟิกโปรโมท guest ทั้ง3ท่านนะคะ ว่าแต่ละท่านเขา cos จากเรื่องอะไรบ้างค่ะ แล้วก็จะมีแนะนำอนิเมะตามสี ของวันใน1สัปดาห์นะคะ ซึ่งจะมี7สีค่ะ ก็จะมีครบตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึง วันเสาร์เลยนะคะ แล้วก็ จะมีเป็นแก๊กล้อเลียนนะคะ โดยหนูได้ทำการวาดขึ้นเองค่ะ จะเป็นแก๊กเกี่ยวกับน้องมายุหรือว่าตัวมัสคอตของบริษัทนะคะกำลังไปขอลายเซ็นมาจากอนิเมะ เป็นน้องกวาง นะคะอนิเมะดังเรื่องหนึ่งที่ เพิ่งปล่อย teaser ได้ไม่นานนะคะ แล้วก็เป็นการแซะอนิเมะ Death Note นะคะ ว่า จะเป็นสมุดเล่มหนึ่ง หากเขียนชื่อใครไปแล้วคนนั้นก็จะตายค่ะ แล้วก็แซะอนิเมะอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่อง Spy Family ค่ะ เป็นเรื่องดัง นะคะ ก็ ค่ะ ต่อไปเป็นวิดีโอที่ทำหลังจากวันงานคอสนะคะ ปกติจะมีคนประกวดประมาณ10กว่าคนได้ค่ะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยมีผู้ขึ้นเวทีจริงๆแล้วเหลือแค่6คนนะคะ งานหนูก็เลยจะ น้อยหน่อยนะคะ หนูทำการ ทำ template ชื่อของ เป็น name code นะคะ แล้วก็ตัวละครที่เขา cos นะคะ แล้วก็ทำการ sync เสียงนะคะ เพราะว่าเสียงบางทีมันฟังไม่ชัด
<laughs> ค่ะเสี่ยวอู่
ค่ะ
อู่ที่ไม่ได้แปลว่าห้าแต่แปลว่าเต้นรำ
อันนี้ขอยกตัวอย่างค่ะ
อืม ผู้คนที่นี่มากมายนะสมกับชื่องานมายุจริงๆ ข้าขอแนะนำตัวอีกครั้ง ข้าชื่อเสี่ยวอู่ วิญญาณยุทธกระต่ายอรชร แล้วเจ้าล่ะ ย่าเงินคราม <laughs> บังเอิญจังเลยนะ กระต่ายกินหญ้า <laughs> น่ารักไหม น่ารักหรือเปล่า ข้าชนะการประลองมาตั้งหลายครั้งหลายครา ก็ไม่เห็นจะมีคนจากสำนักวิญญาณยุทธคนไหนสู้ข้าได้ คนจากสำนักวิญญาณยุทธคนไหนยังจะกล้าเข้ามา
ค่ะ ก็จะทำทั้งหมด 6 ผู้เข้าประกวดเลยนะคะ แล้วก็จะมีการเกาะกระแสนะคะ เป็นคลิปเรียวสั้นๆนะคะ ลงทาง TikTok ด้วยค่ะ แล้วก็ทาง Facebook นะคะ ก็คือเป็นการล้อเลียนคำคมที่มาในช่วงนี้นะคะ ก็คือคำคมไอ้หนุ่มที่เธอนะคะ โดยของทางมายุก็จะเป็นไอ้หนุ่มที่เธอส่องจองชุดเมดแล้วไม่จ่ายนะคะ แล้วก็เป็นการเพิ่มเติมนะคะถึงแม้ว่าหนูจะฝึกงานเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีงานคอร์สอีกงานหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นงานโตโยต้าค่ะจัดขึ้นที่สะพานหินวันที่ 3-4 สิงหานี้ เป็นงานแข่งรถแต่ก็มีส่วนของคอสเพลย์ด้วยค่ะ ซึ่งทีมงานของเราก็จะเป็นฝ่ายดูแลในส่วนของคอสเพลย์นี้นะคะ แล้วก็ข้างขวาก็จะเป็นน้องมายุที่ว่าหนูวาดขึ้นมาใหม่เพื่อให้ตรงกับธีมของงานนะคะ แล้วก็สิ่งที่ได้จากการฝึกงานก็จะมีการใช้โปรแกรมต่างๆได้คล่องขึ้น แล้วก็รู้ศัพท์เฉพาะด้านมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการตามเทรนด์หรือว่ากระแสในด้านอื่นๆที่ว่าเราไม่ค่อยได้ตามมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นคอนเทนต์ปั่นๆกวนๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้เราแบบว่ากล้าแสดงออก แล้วก็เสนอไอเดียความคิดเห็น แล้วก็ใช้คำพูดได้เก่งขึ้นนะคะ ก็จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ